มันเป็นฐานเครื่องจักรฐานลับของเหล่าเครื่องจักร Iron Fortress ครับ มันจะปกป้องตัวเองจากอันตรายด้วย spike ด้วยหนามเหรอ เฮ้ย โห บักเอฟใจแอนครับผม สามารถ crash mini robot ใน one blow ได้เหรอ โอ้โห แล้วก็หัวใจ 10 แต้ม แปลว่าถ้าเข้าไปยังไงก็ตุยนะฮะ ว้าว คิตะ มันมาแล้ว โอ้โห แล้ว stun ไม่ได้ด้วย ลดให้ damage เข้าให้แรงที่สุด ให้แรงกว่าที่มันจะรับไหวอะนะ เอ้ย เอาว่า โอ้โห น่ากลัวมาก แงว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 เอามุมแมลงไปใกล้ๆดิ วาย shotgun ลบ โอ้โห เป็นเบื่ออ่ะผมปล่อยพ่นเอาไว้ข้างหน้าแล้ว